สวัสดีครับท่านผู้บริหารวันนี้ผมก็จะมาแชร์ในเรื่องของการบริหารงานและขับเคลื่อนคนให้ผลงานบรรลุเป้าหมาย ในหลายๆองค์กรที่มีการทำเรื่องของระบบบริหารผลงานนะครับไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม เอส หรือ OKR ใดๆก็ตามนะครับ ท่านก็คงพอทราบในพื้นฐานว่า กระบวนการหลักๆคือในเรื่องของการกำหนดเป้าหมาย การทำแผนปฏิบัติการ และการนำมาประเมินผลงานโดยภาพรวมนะครับซึ่งถ้าเป็น OKR ก็จะมีเรื่องของการขับเคลื่อนคน เพิ่มเติมขึ้นมา ดังนั้นวันนี้เองนะครับผมก็จะมาสรุปนะครับในเรื่องของกระบวนการขั้นตอน วิธีการปฏิบัติ ในการบริหารผลงานและขับเคลื่อนคนให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งในข้อแรกนะครับสิ่งที่ต้องมีอย่างชัดเจนก็คือ องค์กรหน่วยงาน ต่างๆต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนในทุกระดับนะครับระดับองค์กร ระดับหน่วยงานระดับบุคคลนะครับซึ่งก็จะต้องทำให้ทุกคนทราบว่าเป้าหมายที่ชัดเจนคืออะไรก็คือกระบวนการที่สอง นะครับมีการสื่อสารจะเป็นการประชุมร่วมกันหรืออะไรก็ตามเป็นการมอบหมาย หรือการร่วมกันกำหนดเป้าหมายย่อย ก็แล้วแต่วิธีการนะครับซึ่ง วัตถุประสงค์สำคัญคือต้องให้มีผู้รับผิดชอบเป้าหมายแต่ละเรื่องที่ชัดเจน นะครับ ในขั้นตอนที่สามก็คือต้องมีการหาวิธีการ ในการทำงานการวางแผนงานเพื่อบรรลุเป้าหมาย โดยจะใช้กระบวนการเวิร์กช็อปการโค้ชการ แนะนำอะไรก็ขึ้นกับวิธีการที่เหมาะสมขององค์กรนั้นๆ นะครับ อันที่สี่คือต้องมีเรื่องของการเก็บข้อมูล นำข้อมูลมาวิเคราะห์และสรุปผลในการทำงานตามเป้าหมายแต่ละด้านอันที่ห้านะครับ process ที่สำคัญมากๆที่จะช่วยให้เป้าหมายบรรลุผล นะครับก็คือการทำเรื่องของ performance review performance feedback and coaching ซึ่งคีย์สำคัญของการไร้คนนะครับมันต้องมีการสอดแทรก ในเรื่องของวัฒนธรรมการทำงานการมีส่วนร่วม การสื่อสารให้ความสำคัญกับคนที่เกี่ยวข้องและก็เรื่องของขวัญกำลังใจเพราะว่าไม่ว่าระบบจะดีเพียงใดก็ตามนะครับหากคนไม่ร่วมด้วยอันนี้ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ มาดูในกระบวนการแรกๆนะครับก็คือการกำหนดเป้าหมายและ มอบหมายผู้รับผิดชอบนะครับองค์กรควรจะมีการทำขั้นตอนของ Goal Assignment หรือ KPI Assignment หรือ Alignment ซึ่งแล้วแต่จะเรียกนะครับ หัวใจสำคัญคือการที่มีเป้าหมายในระดับต่างๆและมอบหมายให้ผู้รับผิดชอบ โดยการมอบหมายถ้าจะทำให้พนักงานในระดับต่างๆแผนกต่างๆมีส่วนร่วมนะครับ ก็ควรจะเป็นการประชุมร่วมกันกำหนดเป้าหมายก็คือเป้าหมายองค์กรเป็นตัวตั้งแล้วก็กำหนดเป้าหมายย่อยต่างๆของแผนกต่างๆเพื่อตอบโจทย์ขององค์กรอันนี้เป็นกระบวนการ ต้นๆที่มีความสำคัญนะครับเพื่อให้รู้ว่าตำแหน่งหน้าที่ไหนต้องรับผิดชอบเรื่องไหนมีความสำคัญมากน้อย อันไหนเป็นเป้าใหญ่อันไหนเป็นเป้าเล็กนี่คือกระบวนการแรกๆนะครับ ในส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่ทราบเป้าหมายและผู้รับผิดชอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือกระบวนการในการหาวิธีการ หรือแผนงานเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะว่าหากมีแต่เป้าหมายแต่ไม่มีวิธีการที่ชัดเจนในการบรรลุเป้าหมาย เป้าหมายเรื่องนั้นๆก็ยากที่จะบรรลุผลนะครับดังนั้นเป้าหมายสำคัญในทุกๆเรื่องก็ควรจะมีแผนปฏิบัติการที่ชัดมีวิธีการที่ชัด ไม่ว่าจะเป็นแผนปฏิบัติการหรือผังกระบวนการทำงานที่ชัดเจนก็ตาม นะครับดังนั้นทุกอย่างตั้งที่โจทย์นะครับว่าโจทย์แต่ละเรื่องคืออะไรเรื่องของยอดขายเรื่องของต้นทุน เรื่องของการส่งมอบหรือเรื่องใดๆนะครับ เมื่อมีเป้าหมายแล้วนะครับก็วิเคราะห์ปัจจัยส่งผลว่าอะไรบ้างที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมาย นะครับแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องและทำเป็นแผนปฏิบัติการดู หรือกระบวนการทำงานดูว่าเรื่องต่างๆเหล่านั้น เราต้องทำอะไร เทียบกับข้อมูลเดิมที่เราเก็บมาก่อนหน้านั้นนะครับในการทำงานอะไรคือ ปัญหาอะไรคือจุดบกพร่องคือจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขในทุกมิตินะครับ แล้วก็ทำเป็นแผนปฏิบัติการที่ชัดเพื่อตอบโจทย์เป้าหมายนั้น ในรายที่เป็นงานที่เป็นกระบวนการประจำต่างๆก็อาจจะทำเป็นผังขั้นตอนการทำงาน ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องอะไรเป้าหมายอะไร นะครับก็ใช้วิธีการหรือเครื่องมือให้เหมาะสมกับเรื่องนั้นๆในส่วนต่อไปนะครับหัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งคือการเก็บข้อมูลในการทำงานแล้วพอได้ข้อมูลการทำงานก็ต้องนำมาวิเคราะห์ผลนะครับแล้วก็สรุปผลการทำงานในเรื่องนั้นๆในส่วนของการเก็บข้อมูลนะครับก็ต้องเริ่มต้นจากโจทย์นะครับ ว่าโจทย์ของงานนั้นๆหน่วยงานนั้นๆต้องตอบโจทย์อะไร ก็กลับไปดูเป้าหมายในการทำงาน นะครับโจทย์สำคัญของแต่ละแผนกคืออะไรเริ่มจากตรงนั้น แล้วก็ดีไซน์เครื่องมือ แบบฟอร์มในการเก็บข้อมูลที่ตอบโจทย์ เป้าหมายต่างๆที่ว่ามาในแต่ละหน่วยงาน ดังนั้นการดีไซน์การเก็บข้อมูลขึ้นอยู่กับโจทย์นะครับ ส่วนองค์กรไหนที่ มีการเก็บข้อมูลแล้วจะทำเป็นมาตรฐานต่างๆอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมขององค์กร ยิ่งถ้าท่านเก็บข้อมูลหรือทำข้อมูลดีเท่าใด การที่จะนำมาบริหารจัดการก็จะชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น แล้วในระหว่างกระบวนการทำงานที่ท่านทำอยู่ ก็ต้องมีการ record ข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะข้อมูลที่เป็นข้อมูลสำคัญหรือโจทย์สำคัญในการทำงาน เพื่อที่จะได้นำข้อมูลต่างๆเหล่านั้นมาวิเคราะห์สรุปผล ว่าเรื่องไหนที่เราทำได้ตามเป้าหมาย หรือเรื่องไหนที่ไม่ได้ตามเป้าหมาย และต้องปรับปรุงอย่างไร หลังจากที่เรามีข้อมูลต่างๆแล้วนะครับ กระบวนการสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการไร้ผลงาน ก็คือเรื่องของการทำ Performance Review และ Performance Feedback and Coaching ซึ่งในกระบวนการนี้หลายๆองค์กรไม่ให้ความสำคัญ มักคิดแต่ว่ามีเป้าหมายการทำงานแล้วไปประเมินผลกันปลายปี ซึ่งก็ทำให้ไม่มีประสิทธิผลประสิทธิภาพเท่าที่ควรในการไร้เป้าหมายให้ประสบความสำเร็จ เพราะว่ากระบวนการทำ Performance Review นั้นนะครับ คือเครื่องมือสำคัญหรือว่ากิจกรรมสำคัญ ที่เป็นตัวกระตุ้นให้หน่วยงานต่างๆ ต้องทำการบ้าน ต้องทำงานตามเป้าหมาย ต้องทำข้อมูลต่างๆ เพื่อมานำเสนอผู้บริหารในแต่ละเดือน ในขั้นตอนของการทำ Performance Review คือขั้นตอนในการประชุมรายงานผลงานของหน่วยงานต่างๆในแต่ละเดือน ซึ่งคีย์สำคัญของเรื่องนี้นะครับ ก็คือข้อแรกหน่วยงานต้องรายงานผลการทำงานตามรายการเป้าหมายที่รับผิดชอบ หมายความว่าในหน่วยงานนั้นมี Goal มี KPI มี OKR หรืออะไรก็ตามนะครับ กี่รายการ หัวข้อเหล่านั้นแหละครับ คือหัวข้อในการรายงานผลงาน ซึ่งต้องมีการเทียบกับเป้าหมายว่าเป้าหมายที่ได้รับมาเป็นอย่างไร เป้าหมายย่อยในแต่ละเดือนเป็นอย่างไร และผลลัพธ์ของการทำงานเทียบกับเป้าหมายนั้นเป็นอย่างไร ได้ตามเป้าหมายหรือไม่ อันนี้คือข้อแรก อันที่สองก็คือต้องอ้างอิงข้อมูลการทำงานที่เราเก็บมานะครับ ทุกอย่างต้องอยู่บนแฟกต์อยู่บน Data เป็นสำคัญในการทำงาน เพื่อรายงานผลการทำงานที่มีข้อมูลอ้างอิงชัดเจน อันที่สาม หน่วยงานนั้นก็ต้องทำการวิเคราะห์ด้วยครับว่าหากไม่ได้ตามเป้าหมายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไร และต้องปรับปรุงอย่างไร ซึ่งในกระบวนการนี้นะครับ ผู้บริหารเองก็จะมีการซักถามรายละเอียดถึงเหตุผลที่มาที่ไปข้อมูลอ้างอิง พร้อมกับการให้ข้อเสนอแนะ เพื่อปรับปรุงการทำงานต่างๆ และพอมีการพูดคุยรายงานผลงานแล้วนะครับ แล้วทราบว่าเป้าหมายเดือนถัดไปต้องเป็นอย่างไร ต้องชดเชยเท่าไหร่ ก็จะต้องมีการคอมมิตเป้าหมายนั้นนะฮะ ว่าเดือนหน้าจะต้องได้เท่าไหร่หรืออย่างไรนะครับ ตามเป้าหมายที่เราปรับปรุงหรือชดเชย เป้าหมายเดิมที่อาจจะไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปหน่วยงานก็ต้องกลับไปปรับปรุงแผนงานหรือวิธีการทำงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้ในเดือนถัดๆไปนะครับ ซึ่งหากบางรายการมีเรื่องที่นอกเหนืออำนาจการตัดสินใจ ยกตัวอย่างเช่นการต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติมต่างๆ ก็ทำการขออนุมัติตามขั้นตอนต่อไป ซึ่งในกระบวนการสำคัญนะครับ ที่ขาดไม่ได้ในระหว่างการดำเนินการขับเคลื่อนผลงานก็คือการทำเรื่องของ Performance Coaching ซึ่งการทำ Performance Coaching นี้นะครับ เราใช้ตั้งแต่กระบวนการมอบหมายเป้าหมายเลย การที่ผู้จัดการแผนกต่างๆ หรือการที่ผู้บริหารจะมอบหมายเป้า มันก็ต้องเป็นการมอบหมายเป้าด้วยความเข้าใจ แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมของคนที่เกี่ยวข้อง ให้ทีมงานเข้าใจเป้าหมาย และเห็นภาพเป้าหมายเดียวกัน เห็นความสำคัญว่าทำไมเราต้อง achieve เป้าหมายต่างๆ เหล่านั้นให้ได้ ดังนั้นเราใช้กระบวนการนี้ตั้งแต่ขั้นตอนของการกำหนดเป้าหมายและวางแผนงาน ในส่วนระหว่างทางในการดำเนินการอยู่นะครับ ระหว่างเดือนระหว่างไตรมาสอะไรก็ตาม ทีมงานเกิดอุปสรรคทำงานมีปัญหาตัวเลขไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ได้ ก็ต้องมาพูดคุยกันนะฮะ ผู้บริหารผู้จัดการเองก็มีหน้าที่ในการโค้ชทีมงาน ว่าจะต้องปรับอย่างไรต้องทำอย่างไร และเวลาถึงช่วงเวลาสรุปผลงาน หรือใกล้สรุปผลงานนะครับ ก็ต้องมีการเอาตัวเลขมาดูผลลัพธ์มาดู ผลงานตรงไหนที่ไม่ได้ ก็ต้องมีการ feedback มีการสะท้อนผลงานว่าต้องทำอย่างไร ต้องปรับอย่างไร ดังนั้นตลอดกระบวนการที่เราขับเคลื่อนผลการทำงานนะครับ Performance Coaching คือคีย์หัวใจสำคัญ ซึ่งรายละเอียดหากในโอกาสหน้าเรามีเวลาเพิ่มเติมก็จะลงรายละเอียดเรื่องนี้ต่อไป สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับการ drive ผลงานนะครับ การขับเคลื่อนคนก็คือเรื่องของวัฒนธรรมการทำงาน ตามที่กล่าวข้างต้นครับ หากองค์กรมีแต่วิธีการเครื่องมือขั้นตอนที่ดีเพียงอย่างเดียว ก็อาจจะไม่สามารถทำให้ผลงานบรรลุเป้าหมายได้ หากคนในทีมในองค์กรไม่ได้เกิดการร่วมแรงร่วมใจกันในการทำงาน ดังนั้นนอกจากในเรื่องของผลตอบแทนรางวัลต่างๆแล้วนะครับ เรื่องหนึ่งที่สำคัญที่ละเลยไม่ได้คือการสร้างวัฒนธรรมการทำงานร่วมกันที่ทำให้เกิดขึ้นได้จริง ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานะครับ ก็คือเรื่องของการบริหารงานและขับเคลื่อนคนให้องค์กรบรรลุเป้าหมาย ซึ่งหวังว่ากระบวนการต่างๆเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับผู้เกี่ยวข้องที่จะนำไปประยุกต์ใช้ ในการบริหารผลงานขององค์กร ให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นต่อไปครับ